วันนี้ทำไมนักเรียนหายไปไหนกันนั่นเนี่ย แล้วที่อยู่ในห้องนี้ อ๋อ <laughs> ดีจ้ะ <laughs> เราเรียนเรื่อง บารมี10 ทัศมาถึง บารมีข้อที่เท่าไหร่แล้วนะจ๊ะ
ข้อที่6
ข้อที่6คือ
ขันติบารมี
ขันติบารมีแปลว่า
ความอดทนอดกลั้น ต่ออุปสรรคและความยากลำบากในการสร้างบารมี
<laughs> มีกี่ระดับจ๊ะ
สี่ระดับครับ
ระดับที่หนึ่ง
ลำบากตากตาม
<laughs>
คือฟ้ากา ถือว่าเป็นระดับอนุบาล
อนุบาล ระดับที่สอง
อดทนต่อทุกขเวทนาความเจ็บไข้ได้ป่วยของร่างกายและจิตใจ ระดับประถม
ระดับประถมระดับที่สาม
อดทนต่อการกระทบกระทั่ง ต่อความโกรธความไม่พอใจความขัดเคืองใจความอายุติธรรมถือว่าเป็นระดับมัธยม
ระดับมัธยมนี่เราเรียนมา3ระดับแล้วเนาะ อนุบาลประถมแล้วก็มัธยมของความอดทนนี่เนาะ กระทบกระทั่งกันเป็นระดับมัธยมใช่ไหมจ๊ะ
มัธยมครับ
กระทบกระทั่งกันง่ายคือทางวาจาเนี่ยเนาะ จะง่าย ถ้าถือสาก็
เป็นเรื่องเป็น
ถ้าไม่ถือสาก็
เป็นลมเป็นแรง
จ้าแค่นั้นแหละ การกระทบกระทั่งกันทางวาจาก็สูญพันธุ์ไปเลยนี่เนาะ วันนี้ก็มาถึงความอดทนระดับที่สี่ ความอดทนระดับที่สี่ คืออดทนต่ออำนาจกิเลสนี่จะตรงนี้แหละสำคัญเนาะ หมายถึงความอดทน ต่ออารมณ์ที่ น่าใคร่น่าเพลิดเพลินใจ อันเกิดจากอำนาจกิเลส ซึ่งมาล่อลวงให้นักสร้างบารมี หรือพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ย่อหย่อน หรือหลุดออกจากเส้นทางการสร้างบารมีไปเลย นี่เนาะ ความอดทนในข้อนี้ถือว่าเป็นความอดทนระดับอุดมศึกษา เห็นเนาะ ซึ่งเป็นความอดทนที่ ทั้งอดทั้งทนที่ทำได้ยากที่สุด ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ พระโพธิสัตว์หรือนักสร้างบารมีทั้งหลายเนี่ย ล้วนยังมีกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายในใจตลอดเวลา มีความโลภความโกรธความหลง นอนเนื่องอยู่ภายในใจอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะจ๊ะ มันจะสำแดงออกมาเมื่อไรก็ไม่ทราบ ดังนั้นถ้าหากใครไม่ฝึกควบคุมอินทรีย์ให้แก่กล้า หรือขาดแล้วซึ่งความอดทนต่ออำนาจกิเลส กิเลสต่างๆที่หมักหมมซุกซ่อนอยู่ภายในใจ ก็อาจจะกำเริบเสบสารขึ้นมาได้ นี่ ซึ่งจะเป็นผลทำให้นักสร้างบารมีหรือพระโพธิสัตว์เหล่านั้น อาจพลาดพลั้งทำผิดทำพลาด และเผลอไปสร้างวิบากกรรมใหม่ที่ไม่ดีขึ้นมาได้ ตามทันไหมจ๊ะ นี่เนาะ แต่ด้านการบำเพ็ญขันติบารมีของ พระโพธิสัตว์จึงอุปมาเหมือนกับ แผ่นดิน แม้บุคคลทั้งหลายจะละทิ้งคือทิ้งสิ่งของที่สกปรก ลงบนแผ่นดินมากมายเพียงใด แต่แผ่นดินกลับยังคงนิ่งเฉย ไม่ยินดียินร้ายและก็ไม่เคยขัดเคืองฉันใด พระโพธิสัตว์ย่อมอดทนต่อการสรรเสริญและนินทา จากมหาชนทั้งหลายได้ฉันนั้น ต้องอดทนนะ ทั้งสรรเสริญและนินทานะ นินทานี่ ยังบางทียังอดทนได้แต่สรรเสริญนี่ บางทีทนไม่ค่อยจะได้นะ มันปลื้ม เดินเป๋กันแล้วกัน เป๋เซเลย อะไรที่ใช้ครูไม่ใหญ่ได้ไปใช้กับคนอื่น นี่เรา สอบผ่านแล้วนะ ขณะครูไม่ใหญ่ตั้งหลักเดี๋ยว นี่ อีกไม่กี่ก้าวแล้วจะเจอสรรเสริญแล้วนะ ตั้งหลักแล้วจงอย่าจงอย่า <laughs> จงอยู่ในขั้นอุดมศึกษา <laughs> แต่พอถึงที่ก็โอ้โหเป๋หลุดไปเลย เหลือมาอยู่ระดับมัธยมเนี่ย เตรียมอุดมเตรียมอุดม หลังจากที่พระโพธิสัตว์สั่งสมบารมีมาถึงบารมีขั้นที่6แล้วเนี่ย บารมีขั้นต่อไปที่ พระโพธิสัตว์จะได้บำเพ็ญนั้นคือสัจจะบารมี สัจจบารมีคือความจริงจังจริงใจ คือจริงทั้งคำพูดและการกระทำ เช่นตั้งใจมาบวช ก็ต้องบวช บวชแล้วก็ต้องบวชให้ตลอดรอดฟัง อย่างนี้นะจ๊ะ และทุกอนุวินาทีที่บวชก็ต้องฝึกตนทนหิว บำเพ็ญตบะเป็นพระแท้ ในระดับที่ ตัวเองปลื้มใจ นี่เนาะ ต้องทำจริงจังทีเดียว สำหรับพระโพธิสัตว์แล้ว หากตั้งใจที่จะกระทำสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีแล้ว พระโพธิสัตว์ก็จะมุ่งมั่น และตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ สัจจานี้จะใช้สำหรับการทำความดีอย่างเดียวนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่า ตั้งใจจะไป ดื่ม บดิ้งต้องทำให้สำเร็จอย่างนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่สัจจะบารมี คนละเรื่องกันนะ ตั้งใจจะไปปล้นอย่างงี้ จะไปขโมย ไม่ใช่นะ คนละเรื่องกันนะต้องเป็นสิ่งที่ดี อย่างนี้นะจ๊ะ และพระโพธิสัตว์ก็จะมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ตามที่ตัวท่านได้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ โดยจะไม่ยอมผันแปรไปตามอุปสรรคที่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด พระสัจจะบารมีเนี่ยการทำความดีอย่างจริงจังจริงใจ เป็นไปเพื่อการบรรลุพระโพธิญาณ นี่นะจ๊ะ ตามทันไหม ไม่ว่าอุปสรรคที่มาขัดขวางนั้น จะเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนปรารถนาและอยากจะได้มาครอบครอง เช่นลาภยศสรรเสริญ หยาบยศสรรเสริญนี่นะจ๊ะ หรือคำยกย่องชมเชยต่างๆเป็นต้น หรือเป็นปัญหาต่างๆเกิดจากความไม่เข้าใจในมโนปณิธาน ของพระโพธิสัตว์ว่า สิ่งที่พระโพธิสัตว์ได้กระทำอยู่นี้ เป็นไปเพื่อสิ่งใด ด้วยเหตุนี้เองพระโพธิสัตว์ที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง บำเพ็ญสัจจะบารมี เพื่อจะรักษามโนปณิธานอันสูงสุดที่ตัวท่าน ที่ตั้งความปรารถนาไว้ให้มั่นคง ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ตัวท่านไม่หลุดออกจากเส้นทางของการ สร้างบารมีนั่นเอง เพราะอยู่ในโลกนี้ยังไงก็เจอธรรมประจำโลก8ประการนี่นะจ๊ะ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญก็มีคนนินทามีสุขก็มีทุกข์ เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ ยังไม่ชนะพญามารเขา อย่างนี้นะจ๊ะ เรียกได้ว่าหากแม้มีใครที่คิดข่มเหงรังแก หรือมุ่งจะทำร้ายพระโพธิสัตว์นั้นให้ตาย เพื่อที่จะบังคับให้ท่านละทิ้งเป้าหมายอันมั่นคงนี้แล้ว ท่านก็พร้อมที่จะยอมตาย นี่นะจ๊ะ เช่น ถ้าไม่เลิกตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะต้องตายอะไรอย่างนี้นะ ท่านก็ยอม อย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะ ท่านพร้อมจะยอมตายแต่จะไม่ขอยอมออกนอกเส้นทาง ที่ท่านได้ตั้งใจไว้ด้วยดีอย่างเด็ดขาด นั่นคือความตั้งใจที่จะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้นั่นเอง ตามทันไหม นี่นะ ด้วยเหตุนี้พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย จึงมุ่งมั่นที่จะเพิ่มพูนและก็ รักษาความสัตย์จริง อันประกอบไปด้วยความซื่อตรง เที่ยงตรงและก็ไม่ผันแปร ต่อมโนปณิธานที่ได้ตั้งใจไว้ จนกว่ามโนปณิธานนั้นยิ่งใหญ่นั้นจะสำเร็จสมความปรารถนา อย่างสมมติเราตั้งใจที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมก็ต้อง ไปให้ได้ตลอด งี้เนาะ ไม่ใช่ไปได้สัก ระยะหนึ่ง ไม่เอาละ เอาแค่ครึ่งทางก็เอา งี้เนาะ แต่ในการบำเพ็ญสัจจบารมีของพระโพธิสัตว์ จึงอุปมาเหมือนกับดาวประกายพฤกษ์ เมื่อคอยขึ้นประจำอยู่ทางทิศใด ก็ย่อมโคจรขึ้นประจำอยู่ในทิศนั้น ไม่ว่าฤดูกาลไหนๆ ก็ย่อมขึ้นเที่ยงตรงไม่เปลี่ยนแปลงฉันใด พระโพธิสัตว์ก็จะไม่ขอออกไปนอกเส้นทางการสร้างบารมี ที่ท่านได้เคยตั้งสัจจะไว้ฉะนั้นนี่นะจ๊ะ ดาวประกายพฤกษ์ยังเที่ยงตรงในเส้นทาง พระโพธิสัตว์ก็ต้องเที่ยงตรงด้วย ในเส้นทางการสร้างบารมี ตามทันไหม ส่วนบารมีลำดับที่8จะเป็นบารมีอะไรนั้น และมีรายละเอียดเป็นเช่นไรนี่ เราคงจะต้องติดตามกันตอนต่อไปจ้า สำหรับวันนี้ทุงยาบาเลจ้า
ทุ่งยา บา เล ทุ่งยา บา เล ทุ่งยาบาเล
ทุ่งยาบาเล่
เป่าปีตีของยำกองศึกรบมานพชายไทยบ่แสนปลื้มใจมุ่งหมายเอาบุญเพื่อชีวาสร้างบุญกันไว้สุขใจทิ้งเนาะจะขอบวชมาเพื่อสร้างบุญญาทุกหมู่บ้านมาบวชทั่วไทยกรองศึกรัวพันไม่หวั่นเกรงบวชแสนลูกคนกล้าสถานสุธาแดนฟ้าเมืองไทย กลองศึกรัวพันไม่หวั่นเกรงบวชแสนลูกคนกล้าสถานสุธาแดนฟ้าเมืองไทย บวชฟรีๆอย่างนี้ครั้งยิ่งใหญ่ถ้าเป็นชายแท้ตามมาบวชกันธรรมทายาทมาในเร็ววันเป็นมิ่งขวัญได้บุญทั้งแผ่นดิน ทุ่งยาบาเล ทุ่งยาบาเล ทุ่งยา บา เล
อนุบาลฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย อย่าลืมกันบ้านนะคะ